ข้าราชการที่ดีควรเป็นอย่างไร และแนวทางการเป็นข้าราชการที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริง มีความคิดเห็นว่า ได้ทราบการทำงานในหน่วยงานภาครัฐของข้าราชการแต่ละแผนก แต่ละส่วน ว่ามีหน้าที่การทำงานและการจัดการกับปัญหาต่าง ๆ อย่างไร เมื่อมีปัญหาเข้ามาฝ่ายไหนต้องเป็นฝ่ายจัดการ และต้องจัดการแบบไหนถึงจะถูกต้อง รูปแบบการบริหารงานภาครัฐด้วยรูปแบบออนไลน์ มีความคิดเห็นว่าดีมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้ได้ทราบว่าก่อนที่จะออกฝึกปฏิบัติงานต้องเตรียมตัวอย่างไร และจะได้ทำหน้าที่ในฝ่ายไหน แต่ละฝ่ายมีหน้าที่และเทคนิคการทำงานที่แตกต่างกันออกไป และพี่ ๆ ในสำนักงานจะให้เราช่วยทำอะไรในสำนักงานค่ะ
หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรี ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี ผลิตภัณฑ์โอท็อปของหาดเจ้าสำราญ พิพิธภัณฑ์วาฬบรูด้า และการใช้ชีวิตของคนเพชรบุรี ขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนรายใหม่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ได้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แบบใหม่จะประหยัดเวลาจากเดิมไปได้ถึง ยี่สิบ นาที จากเดิม ห้าสิบ นาที ปรับมาเป็น สามสิบ นาที สะดวกต่อผู้มาใช้บริการ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง
ชื่อคลิปขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ ความเห็น เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์มาก ได้รับความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการส่งหนังสือราชการทั้งสองแบบ ทั้งแบบเดิมและแบบใหม่ ซึ่งแบบใหม่ใช้เวลาในการดำเนินการน้อยกว่าแบบเดิม คลิป Community Enterprise ตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ความเห็น เป็นคลิปวิดีโอที่ได้สาระ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในตลาดน้ำอัมพวา มีสถานที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว และมีสินค้าโอท็อปที่น่าชื่นชมหลากหลายมากค่ะ
ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ ความคิดเห็น ได้รู้ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการแบบเดิมมี เจ็ด ขั้นตอน ใช้เวลา สามชั่วโมงห้านาที ซึ่งใช้เวลานานเกินไป และขั้นตอนการส่งหนังสือราชการแบบใหม่ หก ขั้นตอน ได้เรียนรู้การปรับลดการส่งหนังสือราชการ ชื่อคลิป กฎหมายพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่ ความคิดเห็น ได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่ มีไว้เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ถูกละเมิด กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ